ต้องเพลงสุดท้ายครับ โอเควันนี้เอาเรื่องอะไรดีครับ มีเรื่องอะไรที่อยากจะให้พูดถึงครับ การเมืองมา โอ้ยไม่เอา ใครอยาก planking มากอ่ะ ผมเปิดโอกาสให้หนึ่งคนหนึ่งคนมา planking ข้างบนนี้ครับ เช้า planking มาเช้ามาเออ ผมมือให้เช้านะครับ เอาตรงไหนดีวะ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเออ เช้ามาเช้ามา ขวดน้ำเหรอจะบ้าเหรอ เอ๊เช้า happy birthday ถ่ายรูปครับเพื่อนถ่ายรูปครับทุกคนถ่ายรูปครับก็ เอ๊ เราอายุเท่าไหร่แล้ววันนี้ ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ มันเลยไปแล้วพี่ยี่สิบเก้าแล้วเนี่ยพี่ยังไม่บ่นเลยโอเค planking planking วันนี้ planking โอเคไป planking เออมึงมึงกิ้งกิ้งอยู่ตรงนี้แหละ มึงไม่บ้านไม่มี เฟซบุ๊ก เหรอ มันมันคือการนอนลงไปอธิบายยากเหรอ เออ มากูทำเอง มือแนบกับตัวเออเฮ้ยเอาเอามือแนบตัวด้วยหัวหัวขึ้นมาหัวขึ้นมาเอออ่ะมือแนบตัวโอเค โอเคผมให้เช้าด้วยครับ โอเคกลับบ้านได้ขอบคุณมากครับพี่เบิร์ดเดย์ครับ โอเคครับ อ่ะเฮ้เฮ้เฮ้ ขอเสียงคนเชียร์แมนยูครับ ขอเสียงคนเชียร์ลิเวอร์พูลครับ ขอเสียงคนเชียร์ บุรีรัมย์พีเอ ไม่มีทีมไหนละมีแล้วอ่ะเชลซีเชลซี น้อยมาก เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา อาร์เซนอลนะ ทีมชาติไทยอ่ะ ขอเสียงคนที่ที่ไม่เอาไม่พูดดีกว่า ขอเสียงให้รีซอร์ครับ ไม่มีใครเสียงให้รีซอร์เลยเว้ย ขอเสียงให้วงไม้ครับ ขอเสียงให้กับพอแล้วเราจะเข้าเรื่องการเมืองแล้วนะครับ โอเคเราเล่นเพลงสุดท้ายของเราครับ เออมันต้องงี้วัยรุ่นมันต้องโห่ฮามันต้องมีอารมณ์รุนแรงมันต้องแต่อย่าตีกันพอโอเค ไม่พอใจต้องโห่ฮาแต่อย่าเขวี้ยงของถ้าเขวี้ยงเขวี้ยงใส่โฟมนะ จะโดนพี่สมิธนะโอเคโอเคให้ระวังกีตาร์มึงนะโอเคพี่พี่สมิธ intro แล้วทุกคนกรี๊ดทั้งร้านชัวร์หนึ่งสองสามสี่ โอเด็กลาดกระบัง ถ้าเรียนต้องมีตังค์ และต้องรอ เรียนเก่งอย่างเดียวนั้นไม่พอ ต้องมีพ่อรวยอย่างนี้ ถึงได้เรียน จึงอยากจะขอฝากเพลงนี้ให้เด็กลาดกระบังหัวสระอา เคยอนชินจังเป็นการ์ตูนที่น่าดู อยากไปเที่ยวอียิปต์ อยากเจอเผ่าวูดู คงร้องอูฮู อูฮูลาดกระบัง อยากจะฝากเพลงนี้ของผมเอาไว้ เพื่อวันไหนผมกลับมา ร้าน Shooter แห่งนี้พวกคุณจะนึกถึงได้ ว่า วันหนึ่งเราเคยได้พบกัน และมีความหฤหัน เป็นหนักหนา อยากจะฝาก เพลงนี้ของผมเอาไว้ เพราะผมเห็นมากับตา ลาดกระบังแห่งนี้ อะไรดีว่าสระอาขอเปิดโหวตครับสระอาครับ อะไรนะ ยาม้าไม่เอานะ มีอะไรไหมครับ อะไรนะ จุฬาเอาโอเค อยากจะฝากเพลงนี้ของผมเอาไว้ เพราะผมเห็นมากับตา ลาดกระบังจบแล้ว มีงานทำเยอะกว่าจุฬา มันเป็น ความคิดที่กระซิบว่า ต้องส่งลูกเข้ามาเรียน จริงๆนะเพราะว่าผมจบจุฬางานน้อยมากเลยแต่ลาดกระบังเอางานไปหมดเลยครับ ตอนแรกผมผมเอ็นเนี่ยผมเข้ามาติวสถาปัตย์ที่ลาดกระบัง เพราะว่า บรรยากาศดีครับแต่ว่าคุณแม่ก็ คุณแม่อยากให้เรียนใกล้บ้านตัวเองบ้าง แต่ผมก็อยากเรียนเลยเพราะว่าที่ลาดกระบังนี่ เฮ้ย ดีดีมากผมผมผมไม่แย่งพี่พูดแล้วนะโอเค โอเคโอเคน้องโอเคโอเค เอาขอเสียงในลาดกระบังอีกทีครับ มีคนที่ไม่ใช่ลาดกระบังไหมครับมีคนไหมครับไม่ใช่นะครับมาเด็กมาจากไหนครับ ธรรมศาสตร์เหรอ มอบูมอบูโอเค เดี๋ยววันหลังเราจะไปเล่นนะ โอเค one two three four อยากเจอเธอเหลือเกิน เพราะตอนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ คำพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉัน Shooter อยากจะฝากความ ให้เธอได้ผ่านมาเพียงที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดคนที่ร้องไม่ได้นะครับขอเหมือนเดิมขอคำว่าท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้ายาวๆออกมาจากช่องท้องไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาเตรียมตัวอยู่ในพื้นดิน เอ็กเพลงเฟิร์สคลาส พลังของเจ้า New Ten and Proud มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอแต่ลาดกระบังสุดยอดไปเลย ขอ ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่เหนือพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรัก อย่าบิ้วมากในกระจกนะจะแบบฉันยังรักเด็กลาดกระบังที่มาในวันนี้ถึงแม้คุณไม่ได้เรียนลาดกระบังก็ตามที แต่ว่ากินมงกุฎต้องย่อด้วย K M I T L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  เป็นชื่อของพระเอกเดโน K M I T L ย่อมาจากอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่ได้เรียนที่นี่แต่พี่ชายผมเรียน จบไปเป็นเจ้าคนนายคน จบไปเป็น ผู้มีบารมีในสังคม ขอให้ทุกคน เรียนจบไปด้วยความสุขสดใส มีแต่ความโชคดีตลอดไป ด้วยพระคุณศรีพระรัตนตรัยคุ้มครองคุณทั้งใจและกาย ทุกเรื่องใดจึงอยากฝากเพลงนี้มากระซิบแทบเท้าเด็กลาดกระบัง ที่เอ็นก็ว่ายาวพอเพียง จึงฝากเพลงนี้มากระซิบแทบเท้าทุกคนว่า ขอขอบพระคุณ ลาก่อนครับทุกคนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ